Delay อีกแล้วอ่ะทุกคน มันไม่ให้เราเล่นน่ะอะไรวะ โธ่ และนี่คือARK นะครับก่อนที่จะเป็นภาค 2 ARK Unreal Engine 5 หรือว่า ARK Ascended ไปชมกันเลย โอ้โหสวยงามตะการตา ไม่รู้คอมใครจะระเบิดบ้างไหมรอบเนี้ย <laughs> คอมผมก็คิดว่าน่าจะเอาอยู่ พอดูทรงแล้วก็น่าจะใช้แรมเยอะ การ์ดจอก็น่าจะโอเค จากที่ได้ลองหลายๆเกม Engine 5 ได้อยู่เฮ้ยแต่ว่า ระบบเคลื่อนไหวของงูมันดูมีฟิสิกส์ที่ดีขึ้นนะ การเลื้อยการอะไรในน้ำ ไม่รู้ของจริงเป็นไงวะอยากรู้ว่ะ จะหลอกหรือเปล่าไม่รู้นี่เมื่อกี้ raptor มีหญ้าขยับด้วยเว้ย เฮ้ยเฟี้ยวว่ะเฟี้ยว ไอ้หญ้าที่มันเป็นพุ่มอ่ะเฮ้ยเนี่ยเมื่อกี้ ที่มันวิ่งผ่านไปอ่ะกาลิมิมัสนะครับหญ้าก็ขยับเช่นกันว่ะ เข้าท่า แสงเงาเปลี่ยนแปลง ดูเป็น dynamic เขาเรียกว่า dynamic shadow นะ เฮ้ยนี่ airdrop ปะเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรวะ จระเข้เท่ขึ้น จระเข้เท่ขึ้นนะทุกคนอลังการเลย แต่สไปโนทีเล็กยังเหมือนเดิมนะ นี่ฉากที่มันพังไอ ประตูเข้ามานี่รู้สึกว่าเศษมันจะดูดีขึ้น โอ้โหเดี๋ยวนะ การแตกของต้นไม้โคตรสมจริง อยากเล่นแล้วอ่ะ โอ้โหแล้วบอก available today เข้ามาโหลดไม่ได้ครับ น่าจะลืมตั้งนาฬิกาปลุกนะไอ้คนปล่อยดาวน์โหลดเนี่ย <laughs> ไล่ออกครับ ทีมงานวายคาร์ดไล่ออกเลยครับ โอ้โหคนเขาก็รอเนี่ย นี่ดูโลโก้เขาอลังการ นะครับไปถึงจักรวาลเลยมึง สุดยอดนี่เปลี่ยนโลโก้ใหม่ เฟี้ยวจัด available today ไม่ได้หมายความว่า available ตอนนี้นะไม่ได้ available now นะ today นะวันนี้ตอนไหนก็ไม่รู้กูก็รีบตื่นมานะ แบบนอนดึกด้วยแล้วก็ตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วก็แบบโอ้โหเฮ้ย ARK ออกแล้ววะอะไรเงี้ยเปิดเข้ามาไอ้เหี้ยแม่งโหลดไม่ได้ครับคุณผู้ชม แล้วก็มีไอ้ตัวเขาดาวนี้มาบอกกูว่าเหลืออีก15นาทีกูก็นั่งรอข้าวก็ไม่กินมีคนมาเรียกกินข้าวแล้วปรากฏว่า คือยังไม่ได้ครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามันมาผมจะรีบเล่นเลยแล้วกันนะ นี่630 730 Pacific Time มันก็ไม่รู้ตอนไหนเหมือนกันต้องไปดูเอา Pacific Time ตอนไหน แต่ผมว่า ARK แม่ง delay อยู่แล้ว น่าจะเย็นๆแล้วมั้งอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันแล้วกันคน ผมก็กะว่าจะเปิดมาเล่นเลย นะไม่ได้เล่นครับ เดี๋ยวได้เล่นแน่นอน คิดว่าไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้อะวะ ถ้าไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้แหละอะเจอกัน